ดีพาทัวร์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่สวนปาล์มพี่ดอนค่ะ เป็นนายตำรวจนะคะทำสวนปาล์มเพื่อรองรับอาชีพเกษียณค่ะสวนปาล์มสวนนี้นะคะ เป็นสายพันธุ์คอมแพคกาน่าค่ะ มีระบบน้ำก็เป็นยกล่องค่ะ แล้วก็มีสปริงเกอร์ค่ะ แต่ตอนนี้ปัจจุบันเนื่องจากฝนที่เนี่ยค่อนข้างมากค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ใช้ระบบสปริงเกอร์ต่อ แต่ว่าในอนาคตก็จะมีการนำกลับมาใช้อีกรอบนะคะ ผลผลิตปี 66 อยู่ที่ 6.4 ตันค่ะ ก็ผลผลิตดีต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับแปลงนี้ ส่วนนี้ทำเองอะนะคะ ของพี่ดอน แกเลือกปาล์มน้ำมันเพราะว่ามีรายได้ตลอดปีเลยค่ะ ผลผลิตต่อเนื่องค่ะ ไม่มีช่วงที่ว่าไม่มีทลายเลย อันนี้ไม่มีนะคะ แกบอกว่าเหมือนได้เงินเดือนทุกเดือนค่ะ ณ ตอนนี้เราอยู่ในเดือนมีนาค่ะ ปาล์มที่เห็นอยู่นี้ เพิ่งตัดไปนะคะ อาจจะไม่ได้เต็มคอมาก แต่ว่าให้ผลผลิตต่อเนื่องค่ะ แปลงนี้อายุ 7-8 ปีนะคะ ก็อาจจะคิดว่าสูงนิดนึงเนาะสำหรับถ้าเทียบกับแปลงอื่นๆค่ะ แต่สูงก็เนื่องจากว่าที่เนี่ยดกมากค่ะ ที่นี่ปู กองทางนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ย รอบโคนต้นแล้วก็ใส่โบรอนตรงกองทางค่ะ ที่เห็นตัวเล็กๆอยู่นี้คือสละนะคะ แกปลูกสละ เป็นพืชเสริมค่ะ ปีนี้นะคะ เราก็จะมีไลฟ์สดตลอดทั้งปีค่ะ ยังไงก็ฝากติดตาม อาร์ดีเกษตรพัฒนาด้วยนะคะ เราก็จะพาชมสวนของเกษตรกร แบบนี้ เราก็จะตัดมาเป็นสกู๊ปสั้นๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยค่ะ ส่วนข้อมูลผลผลิต หรือว่ารายละเอียดข้อมูลต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราไปสามารถชมได้ที่คลิปเต็มได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ